อ่ะสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์ไม่ใช่ Free Fire นะลูกนะครับอ่ะเราก็กลับมาเรียนวิชาที่เราเหมือนจะรักกันนะครับ อ่ะวันนี้เราก็ยังวนเวียนกันอยู่ในเรื่องของสัมประสิทธิ์แล้วก็ดีกรีนะครับผมของอะไรเอ่ยของสัมประสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ดีกรีของพหุนาม นั่นเองนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของพหุนามเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยครูแบงค์จะมา จริงๆอ่ะมันมีวิธีการคิดที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคล้ายนะลูกครูแบงค์ใช้คำว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับผมอ่ะเราไปโฟกัสตัวดีกรีก่อนถ้าเราได้ดีกรีสัมประสิทธิ์จะง่ายมากอย่างครั้งที่แล้วครูแบงค์ให้ดูสัมประสิทธิ์ก่อนใช่ไหมแล้วไปดูดีกรีของเอกนามแต่เนี้ยของพหุนามครูแบงค์ให้มาดูดีกรีก่อนนะครับผมอ่ะ ดีกรีเนี่ยของพหุนามนะครับก็คือดีกรีตัวที่มีค่าเยอะที่สุดก็คือค่า max นั่นเองนะครับผมเอาตัวที่มีดีกรีสูงสุดเลยนะสมมุติว่าเออพหุนามเนี่ยก็คือตัวที่มันจะมีเอกนามบวกกันอยู่ในหลายตัว นะครับใช่ไหมเราก็เอาตัวที่มันเยอะที่สุดเอาไปดูตัวอย่างกันนะครับผมอันนี้มีอีกมีกี่เอกนามเอ่ย มีอยู่สามใช่ไหมครับก็จะมีตัวนี้หนึ่งตัว สองตัวแล้วก็สามตัว อันนึงตัวแรกนะครับผมตัวแรกดีกรีเป็นสิบสองอ้าวครูแล้วยี่สิบสามล่ะยี่สิบสามตัวเลขถ้ามันเป็นตัวเลขเพียวๆใช่ไหมมันก็คือการที่ตัวเลขคูณอยู่กับตัวแปรที่ติดกำลังอะไรกำลังศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นดีกรีของเขาก็คืออะไร คือศูนย์นะครับผมอ่ะดีกรีตัวที่สามก็คือสองอ่ะเรามาเปรียบเทียบกันระหว่างสิบสอง ศูนย์แล้วก็สองอันไหนเยอะสุด ก็คือ อันนี้ใช่ไหมครับผมก็คือตัวนี้ตัวนี้เยอะสุดเราก็ตอบไปเลยว่าดีกรีของเขาเนี่ยก็คือ สิบสองก็คือเอาตัวที่มากที่สุดนั่นเอง นะครับผมอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งของพหุนามนะครับผมอันนี้มีกี่ตัว หนึ่งตัวสองตัวมีอยู่แค่สองตัวเองนะอ่าพิจารณาง่ายแล้วมีสองตัวถ้าเป็นตัวเลขเพียวๆมันก็คือตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปรที่ติดกำลังอะไรเอ่ยกำลังศูนย์ถ้าเป็นตัวแปรเพียวๆแบบนี้แสดงว่ากำลังของเขาก็คืออะไรกำลังของเขาก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวไหนดีกรีมากที่สุด ตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดีกรีของเขาก็คือหนึ่งนั่นเอง นะครับผมหนึ่งนั่นเองอ่ะอันนี้ครูแบงค์เขียนโจทย์ผิดไปเล็กน้อยนะครับผมอันนี้จะต้องเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้ต้องเป็นลบสองเนาะ อ่านะครับ อ่าตัวนี้ต้องเป็นลบสองนะครับผมอ่ะถ้าอยู่ในรูปแบบนี้ปุ๊บ เราจะงงๆนิดนึงนะว่ามันทำยังไงเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ไม่ให้มันงงนะครับตบไอเนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบน นะครับผมตบไอ้นี่ขึ้นมาไว้ด้านบนเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็จะเขียนได้เป็นอะไรเอ่ยเขียนให้อีกรูปหนึ่งก็คือตบไปไว้ด้านบนใช่ไหมสองคูณสามเป็นหกนะครับผมหก อะไรเอ่ย หก d กำลังสองลบอยู่กับอะไร ลบอยู่กับ ห้า x กำลังสองนะครับผมอ่ะถ้าสมมุติว่าค่าสัมประสิทธิ์ของมันเท่ากัน เอ้ยค่าดีกรีของมันเท่ากันใช่ไหมครับ เราจะเอาตัวไหนก็ได้แต่ปกติเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะอันนี้ครูแบงค์น่าจะตั้งโจทย์ผิดนะครับผมอ่ะสมมติครูแบงค์เปลี่ยนใหม่ก็ได้ อันนี้ให้เป็นกำลังลบสี่ตบขึ้นมามันก็อันนี้ก็เป็นสี่นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะโจทย์จะตั้งมาไม่เท่ากันอยู่แล้วเพื่อให้เราไม่งงนะครับอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นกำลังสี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นดีกรีของเราเนี่ยจะต้องเป็นอะไรดีกรีของเราก็คือสี่นั่นเองตัวนี้ลบอันเก่าทิ้งดีกว่านะครับอ่ะลบอันนี้ทิ้งเนาะหน้า เดี๋ยวมันจะงงนะครับผมอ่ะอันนี้ดีกรีของเราก็คือสี่ใช่ไหมครับอ่ะต่อมาอันนี้พจน์มีอยู่กี่พจน์มีอยู่ทั้งหมดทั้งหมดสามพจน์อีกแล้วนะครับอันนี้ดีกรีตัวแรกเป็นอะไรตัวแรกเป็นเก้าอันนี้เป็นสามอันนี้เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเก้า สาม หนึ่งเอาอะไรก็ต้องเอาเก้าตัวที่มากที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาอันนี้โอ้อันนี้เล่นยากแล้วนะครับเราก็เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนนะครับผมอันนี้ใช่ไหมเอ่อตัวเนี้ยเราก็ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังเนี่ยคูณเข้าไปนะครับผมคูณเข้าไปอันนี้ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้ก็ได้เป็นห้านะครับผมห้ากำลังสามเนาะห้ากำลังสามคูณอยู่กับสามคูณสอง สองคูณสามเป็นหก d กำลังหกบวกอยู่กับบวกอยู่กับไอ้นี่ตบมาไว้ขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับผมอันนี้ก็จะกลายเป็น สี่ d กำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้บวกกับอะไรบวกกับ สาม y ลบห้านะครับอ่ะตัวนี้ครูแบงค์เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือตัวนี้นะครับผมตัวด้านล่างเพราะฉะนั้นจากที่เห็นเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่กี่พจน์เอ่ยหนึ่ง สองนะครับสามแล้วก็สี่ตัวด้านหน้านะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่มากที่สุดแน่นอนก็ต้องเป็นตัวแรกใช่ไหมครับผมเพราะว่ามันมีดีกรีถึงหกนั่นเองเนาะอ่ะดีกรีเนี่ยคิดจากตัวที่เป็นเขาเรียกว่ายังไงตัวที่มีเลขยกกำลังอ่ะนะครับผมมากที่สุดนะครับผมอ่ะอันนี้คือความหมายของตัวดีกรีนะอ่ะต่อมาค่าสัมประสิทธิ์ค่าสัมประสิทธิ์ครูแบงค์จะบอกว่าง่ายกว่านี้อีกนะครับผมค่าสัมประสิทธิ์นะให้ไปดูตัวเลขนะครับผมตัวเลขของตัวแปรที่มีดีกรีเยอะที่สุดนะครับผมเนาะให้ดูจากดีกรีเลยถ้าเราได้ดีกรีแล้วเนี่ยนะครับผมให้ไปดูเลยอย่างตัวนี้ใช่ไหมตัวไหนดีกรีมากที่สุดก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของเขาคืออะไรถ้าไม่ได้เขียนไว้ก็คือหนึ่งนั่นเองอันนี้ไม่ได้เขียนไว้ก็คือหนึ่งนั่นเองตัวนี้ เลขสัมประสิทธิ์ของเขาคืออะไรสองคูณสามเป็น เมื่อกี้เป็นอะไรเป็นหกใช่ไหมเอ่ยหก อ่าเดี๋ยวครูแบงค์เขียนรูปอย่างง่ายไว้ให้ดูดีกว่าจะได้ไม่งง เมื่อกี้ใช่ไหมสองคูณสามเป็น หก d จากกำลังลบลบสี่ใช่ไหมครับก็ย้ายขึ้นมาก็จะกลายเป็น บวกสี่ นะครับผมลบกับ ห้า x กำลังสองเพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยมีกำลังที่เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นค่าสัมประสิทธิ์ของเขาก็เอา ตัวเลขที่อยู่ที่ตัวแปรเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์มากที่สุดมาตอบได้เลย นะครับผมเนาะ อ่ะอย่างตัวนี้อันไหนคือเลขสัมตัวไหนคือตัวแปรที่มากที่สุดก็คือตัวนี้ใช่ไหมที่มีค่ามากที่สุดที่มีดีกรีมากที่สุดแล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยมาตอบได้เลยก็คือ ห้านั่นเองอันนี้อันไหนเยอะสุดห้ากำลังสาม ห้ากำลังสามได้เท่าไหร่เอ่ยห้า นี่ไงร้อยยี่สิบห้า นี่ครับก็คือหรือ ตัวนี้เองห้ากำลัง สามนะครับผมอ่ะมีครูแบงค์คิดว่าน่าจะไม่มีใครงงนะครับผมน่าจะไม่มีใครงงเนาะ ห้ากำลังสามเขียนไม่ดีเลยอ่ะนะครับไม่น่าจะมีใครงงหรือใครงงก็สามารถ ทักไลน์ถามครูแบงค์ได้นะครับผมวันนี้ครูแบงค์ก็ไม่มีการบ้านนะครับผมให้ไปเคลียร์งานเก่าๆแล้วก็ทำกันมาส่งเนาะพยายามส่ง งานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงค์ลาไปก่อนถ้าใครไม่เข้าใจก็นู่น หลัง intro มี ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรครูอยู่สามารถติดต่อครูแบงค์ได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย